หน่อยนะ มาแล้วโยกเลยเร็วโยกเลยเร็ว น้องตะวันน้องตะวันแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ยุ้ยแชร์ก่อนขอกำลังใจเยอะๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนาะ โอเค น้องตะวันโยกเร็วโยกเร็ว แชร์แล้วเสียงได้ไหมตบใหญ่เลยอะตบใหญ่เลยอะหนูจะไปไหนคะลูกหนูจะไปไหนคะลูกหนูนั่งตรงนี้ก่อนไหมล่ะหนูนั่งตรงนี้ก่อนไหมล่ะอย่าพี่แพรว โอเคเดี๋ยวแม่ขอแชร์ก่อนนะคะพี่แพรวดูน้องหน่อยนะ มาแล้วโยกเลยเร็วโยกเลยเร็ว เดี๋ยวแม่แชร์แป๊บนึงนะลูกนะ วันนี้เราจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่กันด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวน้องจะไปรอแม่ใช่ไหมเดี๋ยวน้องจะไปรอแม่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จิงโจ้มาแล้วจิงโจ้มาแล้ว โอเคมาค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> พุงปี พุงปี อันนี้เสื้อตัวเล็กหรือว่าหนูตัวโตคะสวัสดีแฟนๆที่เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้200กว่าท่านสวัสดีค่ะใครที่มาเปิดการมองเห็นให้นะคะมากดสุดปัง GG XOXO หรือว่ามากดแชร์ให้เรานะคะขอให้น้ำใจนี้ส่งผลย้อนกลับไปหาทุกคนให้หล่อสวยรวยปังต้อนรับปี 2568 นี้ตลอดไปเลยค่ะ แล้วก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แฟนๆซุปตาออนไลน์ทุกคนนะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขทั้งกายสุขทั้งใจค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในปีนี้แหละปีนี้เป็นปีทองของทุกคนเลยนะคะอยากได้อะไรได้หล่อสวยรวยปังตลอดไปเลยนะคะนี่เจนิสเข้ามาแล้วมอนมอนก็เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะน้องแพรวตะวันแพรวด้วยตะวันด้วย <laughs> พี่แพรวกับน้องพราวนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่เรากลับมาหลังจากปีใหม่นะคะปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนมาบ้างแล้วก็ไปเขาเรียกว่าได้ใช้แว่นตาสวยๆอะไรกันก็ใส่รูปส่งมาดูกันบ้างนะคะคนนี้รหัสอะไรคะ คนนี้มีตะกร้าไหมอู้เต้นอยู่เลยอ่ะสนุกสนุกวันนี้มีปลาทอดไหมคะ ปลาทอดหมดค่ะปลาทอดหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่าปีใหม่ต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะสั่งไปปาร์ตี้กันเนาะเฉพาะบ้านเราก็หนึ่งลังแล้วนะคะหนูจะเอาอะไรคะลูกฮะหนูจะเอาอะไรคะน้องเอาพวงกุญแจไหมมีน้องเอาพวงกุญแจไหมคะ นี่น้องมีพวงกุญแจเอ๊ะเมื่อกี้สตรอเบอรี่อ่ะเชอรี่เชอรี่อ่ะเชอรี่ให้น้องสวัสดีคุณชนัญญาค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันนะคะวันนี้ยุ้ยตั้งใจจะมาเปิดแว่นตารุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกว่าสวยมากสวยมากเท่มากแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆด้วยนะคะพี่น้ำสวัสดีค่ะพี่กุ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆทุกคนเลยน่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องตะวันนะคะจะมีมาอีกทีตอนไหนคะหมายถึงอะไรเอ่ยปลาทอดใช่ไหม เดี๋ยวยุ้ยเช็คให้ค่ะเพราะว่าปลาทอดเป็นของเพื่อนยุ้ยเองเนาะแต่มีมาอีกทีตอนไหนจะแจ้งอีกทีนี่ไงแองเจิลน้อยมาแล้ว เพื่อนจ๋า ลูกค้าถามว่าปลาทอดจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามีจะรีบแจ้งเลยสวัสดีน้องแพรวคนสวยด้วย วันนี้เอาน้องแพรวมาเป็นผู้ช่วยนะคะเดี๋ยวเผื่อวันนี้แว่นเราเยอะต้องบอกว่าแว่นเราเยอะมากๆเลยเดี๋ยวใครอยากได้อะไรก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสาวน้อยตาแป๋วเลยอันนี้ตาแป๋วหรือง่วงคะ
ง่วงที่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะวันที่8ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่6แสดงว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการทอดอยู่นะคะวันที่8เจอกับปลาทอดได้เลยมีกันแดด CY ไหมคะไม่มีค่ะกันแดด CY หมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐนันท์สวัสดีค่ะคุณวิภาพรสวัสดีค่ะคุณสมใจสวัสดีนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจให้เราสามสาวเยอะๆเลยนะคะเพราะทันอยู่แถวนี้แล้วน้องพาตะวันก็คงจะอยู่แถวๆนี้นะคะว้าวว้าวปลาทอดวันที่8รอเลยนะคะ มีน้ำพริกของพี่อนัทไหมคะน้ำพริกของพี่อนัทรออยู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตเช่นกันแต่วันนี้เรามีน้ำพริกสามแซ่บไหม น้ำพริกสามแซ่บยังมีค่ะจอจาน61นะคะรหัสของน้ำพริกสามแซ่บคือจอจาน61คุณพัศนีบอกว่าได้รับแว่นแล้วขอบคุณค่ะพี่กนกวรรณสวัสดีค่ะได้รับแว่นแล้วเลิศขอบคุณมากๆค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะใครที่ถูกใจแล้วก็เขาเรียกว่า ชอบในเรื่องของแว่นรุ่นที่พับได้วันนี้เรามาในรูปแบบของแว่นตา Blue Box และพับได้ค่ะ สาวน้อยน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ คุณวันนี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูเจ็บลูกไม่เอาลูก
ไปให้แม่ก็กินกาแฟแล้วนะ
หนูจ๋าหนูดีอ่ะหาพ่อแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนอ่ะหาพ่อก่อนนะคะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคนเก่งอ่ะเอาเชอรี่ไปด้วย
ไปแล้วมาดิแล้ว
ไปแล้วนะคะ น้องอยู่แถวนี้ พุงออก